ร้านอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาดูชุดสี KR เหมือนเดิมนะครับ จะเป็น KR สีดำ แล้วก็จะเป็นท้ายเทานะครับ สติกเกอร์แต่ง รีวิวให้ลูกค้าดูก่อน ดำเทาน้ำเงิน จะเป็นเซตนี้ครับ เปลือกจะเป็นเปลือกของทางร้านนะครับ ส่วนถังจะเป็นถังลูกค้าส่งมาทำสีครับ สติกเกอร์จะเป็นสติกเกอร์แต่งนะครับ ตัวนี้ไม่มีขายใน ไม่มีไม่ใช่สติกเกอร์เดิมครับ จะเป็นสติกเกอร์สั่งทำพิเศษนะครับ เป็นลายลายแบบนี้ จำนวนชิ้นนะครับสำหรับชุดสีนะครับ จะได้จำนวนหกชิ้นนะครับ ก็จะมีบังโคลนแล้วก็มีฝา คู่หน้าอ่า คู่หน้าสอง บังโคลนแล้วก็กระเป๋าคู่หนึ่งแล้วก็เป็นบังโคลน ส่วนเรื่องบังโคลนเนี่ยเราสามารถ แจ้งทางร้านได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นบังโคลนรีโอบังโคลนเดิม หรือว่าจะเป็นบังโคลนโซนิกนะครับ ทางร้านก็จะมีให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นรีโออ่ะมันก็จะเพิ่มราคาขึ้นมาหน่อยนึงครับ แต่ถ้าจะเป็นบังโคลนเดิม หรือว่าบังโคลนโซนิก จะเป็นราคาเท่าเดิมครับ ไม่ได้เพิ่ม ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นบังโคลนโซนิกนะครับ บังโคลนโซนิก มาดูฝากระเป๋าก่อน ถ้าเป็นรุ่นท้ายแบนนะครับ สามชิ้นท้ายนะครับ จะเป็นงานไฟเบอร์ ตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์ สีน้ำเงิน จะเป็นเหมือนน้ำเงินแก้วนะครับ ให้ดู ให้ดูสติกเกอร์ ตัวนี้เราจะพ่นพ่นทับนะครับพ่นแลกเกอร์ทับ สำหรับตรงนี้น่ะ มันจะเป็นแลกเกอร์พ่นทับทั้งหมดนะครับ ส่วนถังน้ำมัน รุ่นอื่นๆก็สามารถสอบถามได้นะครับ ทางร้านมีหลายรุ่นนะครับ ให้ดูสีใกล้ๆก่อนครับ รีวิวเผื่อลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากเห็นสีจริง อยากเห็นงานจริงครับ ก็คือทางผมก็จะถ่ายเป็นวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับ เผื่อลูกค้าจะได้ตัดสินใจถูก ราคาทำสีถังนะครับ ไม่แพงนะครับ สามารถส่งมาทำได้เลย ส่วนชุดสีเหมือนกันนะครับ ราคาถูกครับ ไม่แพงครับ หน้ากากคู่หน้า วัสดุนะครับสำหรับหน้ากาก KR ตัวนี้จะเป็นงาน Made in Thailand นะครับ ตัวนี้ งาน Made in Thailand จะเป็นพลาสติกหนานะครับ คุณภาพสูง สำหรับตัวนี้เป็นงานเทียมมือหนึ่งนะครับ หูอะไร คม ไม่มีหักอะไรเลยนะครับตัวนี้ งานมือหนึ่งครับ ให้ดูท้ายอีก ทีหนึ่ง ท้ายจะเป็นงานไฟเบอร์นะครับ เป็นไฟเบอร์ครับ ตัวนี้ก็คือเวลาไปประกอบนะครับ มันก็จะสนิทกว่ากว่าพลาสติกนะครับ ตัวเนี้ย เคยลองเอาพลาสติกมาขายแล้วครับ ลูกค้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เขาบอกว่าพอประกอบแล้วมันไม่ค่อยสนิท ไม่เหมือนตัวนี้ ให้ดูงานงานสีครับ ลูกค้าสามารถสั่งทำได้ทุกสีนะครับ เราหาแบบมาจาก YouTube ก็ได้ ส่งส่งมาให้ทางร้าน แล้วก็ ส่งถังมาด้วย มันจะได้สวย เพราะว่าบางคนลูกค้าสั่งชุดสีไปอย่างเงี้ย แล้วเหลือถังเงี้ย ถ้าเอากลับมาทำอีกทีอ่ะ สีมันอาจจะต่างกัน อาจจะต่างกันล่ะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะไม่สวยเหมือนทำไปทีเดียวนะครับ ทำไปพร้อมกันอย่างเงี้ยมันจะสวย ยังไงถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็คือติดต่อมาทางเพจตัวเนี้ย เพจร้านนะครับ อะไหล่ไบค์ช๊อปนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์โทร เป็นเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับ โทรสอบถามได้เลย มีทุกรุ่นนะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลย นึกไม่ออกว่าจะ ได้สีอะไร ว่าอยากได้สีอะไรอย่างเงี้ยครับ ทักเพจมาเดี๋ยวเราส่งแบบตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าใครชอบทางเพจ ใคร เคยเป็นลูกค้าประจำอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจ Facebook อะไหล่ไบค์ช๊อป แล้วก็ช่องทาง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็จะมีคลิปอื่นๆ สีอื่นๆ มานำเสนอทางลูกค้าอีก ยังไงขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ